สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับนะคะ พี่น้องเขาสู่ช่องบาส ปัทมนันท์ CHANNEL นะคะ พี่น้องค่ะ
นี่นะฮะ
พบพอกับพวกเราสองคนค่ะ พี่บ้านะคะ
ครับมื้อนี้มาในรูปแบบใหม่
หมอลำขอเข่า
ครับมื้อนี้มาคอเข่านะครับหมอลำคอเข่านะครับในความ คิดฮอดคิดถึงพี่น้องหลาย ผู้หลายคนครับ
ค่ะ
นะฮะขอบคุณพี่น้องทุกการติดตามครับขอบคุณพี่น้องทุกการกด Subscribe เฮาสองคนครับ
แมนค่ะแล้วที่สำคัญค่ะพี่น้องคะน้องบาสกับพี่เดียนะคะต้องขอบคุณทุกคอมเมนต์ที่เขามาเมนให้กำลังใจพวกเราสองคนนะคะพี่น้องค่ะ
นะครับมื้อนี้ พี่น้องอาจจะเห็นไปในรูปแบบแปลกตา
แมนค่ะ
นะฮะเพราะว่าบ่ได้ล่ำโดนเติมซะเหลือเกินนะครับ
มื้อนี้เฮากะสิ มาเฮ็ดหยังพี่เดียมื้อนี้
จากบ่รู้ <laughs> กันนะครับ
กำลังปรึกษากันค่ะพี่น้องค่ะปรึกษากันว่า
บาบันสิ ได้ไปต่อหรือสิพ่อซ้ำนี่นะครับ
แมน นะคะพี่น้องคะสำหรับ
หรือว่า เพิ่นสิอยู่น้ำเฮาได้ซ้ำใด
นะคะพี่น้อง
นะฮะ
สิไปต่อหรือพ่อสำนีสิหยุด
ครับ
หรือว่าจังใดนะคะพี่น้องคะสุดล่ำของอีเลอยู่ตอนนี้นะคะ
นะครับ ว่าไม่ใช่หรอกครับพี่น้องครับหลายคนถามมาว่า อันย่ามพักจังซี่นี่สุล่ำนี่เป็นจังไหนแน่ได้ซักได้เสือกแน่บ่ได้เฮ็ดจังไหนแน่นะครับคือน้องมาหลายคนบ่ฮู้ได้ว่าหมดชุดหมอลำนี่เฮาซักแบบใด
ค่ะ แมนค่ะหลายคนบ่ฮู้ว่า
บ่ฮู้เด้ครับ
บ่แม่นว่าสิเอาลงเคียงซักผ้าเด้พี่น้อง
นะฮะ
นะคะพี่น้องคะคันเอาลงเคียงซักผ้านี่เพชรมูนี่แตกเบิดพี่น้องคะ
ครับ
แล้วที่สำคัญ เฮาใส่บ่ได้ใส่ผงซักผ้าแบบแห้ง
ครับ
นะคะพี่น้องคะหรือว่าเอาง่ายๆก็คือว่าใส่ผงซักผ้าเด็กหน่อยนะคะพี่น้องคะเพราะว่าคันใส่ผงซักผ้าทั่วๆไป น้ำเพชรมูนี่มันก็สิลอก
อ๋อ
นะคะหนาสิลอก
นะครับ
มันกัดนะคะพี่น้องคะ
แต่กี้ เดี๋ยวมันเป็นหมอลำใหม่ๆครับเดี๋ยวก็บ่ฮู้จักเนาะว่า เพิ่นต้องซักแบบใดนะครับ
ค่ะ
เพิ่นต้องเอาหยังซักมันต้องเอาผลิตภัณฑ์ซักผ้านะครับผลิตภัณฑ์ซักผ้า
หรือว่าผลิตภัณฑ์ซักผ้าเด็ก
มันเป็นจังซี่ครับเดี๋ยวสิมาอายพี่น้องเบิ่งแต่กี้ว่า วิวัฒนาการหมอลำซุมหมอลำสมัยแต่กี้เนาะนะครับกับซุมื้อนี้มันต่างกันจังไดนะครับเดียก็บ่ใครให้คนเห็นซุมหมอลำเดียปานใดนะครับพี่น้องถามมาหลายคนว่าแพงบ่เป็นจังไดเนี่ยอยากให้เบิ่งเนี่ยเดียก็บ่เปิดเผยจักเทียนะครับบัดนี้ไม่เห็นช่อง YouTube แล้วเดียก็เลยเอาช่องทาง YouTube
แมนค่ะ
นะครับช่องบาส ปัทมนันท์ Channel นี่เป็นกระบอกเสียงเป็นอีกหนึ่งช่องทางให้พี่น้องเบิ่งครับ
นำเสนอพี่น้อง
นำเสนอพี่น้องบ่ได้เป็นอย่างได้ให้พี่น้องเบิ่งซื่อนะครับว่ามันเป็นแบบใดนะครับตัวอย่างครับพี่น้องครับ ตัวอย่างชุดนี้นะครับชุดนี้ประมาณ2 ปีแล้วเนาะนะครับ ชุดนี้ประมาณ2 ปีแล้วเป็นผ้ากำมะหยี่นะครับ มันสิมีผ้ากำมะหยี่กับผ้าหยังก่อน
ผ้าไหมอิตาลี
ผ้าไหมอิตาลี นะครับเป็นผ้าไหมอิตาลีแต่ว่าผ้าตัวนี้คือผ้ากำมะหยี่นะครับเดี๋ยวสิพี่น้องเบิ่งใกล้ๆนะครับตัวนี้เขาเอิ้นว่าผ้ากำมะหยี่นะครับ อัน ตะกี้กับแก้วมังกรครับ <laughs> สิลงไปน้ำเปิ้นเปิ้นมาขายแก้วมังกรนะครับ
สีเขียวมังกร อันนี้ซักไปค่ะ
ซักแล้วครับแต่เซาล่ำนะครับ อันนี้เป็นผ้ากำมะหยี่สมัยตะกี้เป็นคิดตันยางเนาะ
แมนคิดตันพลาสติก
คิดตันพลาสติกเม็ดละบาท
เมละจะ แมนค่ะ
นะครับเม็ดละบาทเดี๋ยวมาล่ำตั้งแรกเดี๋ยวใส่เม็ดละบาทนะครับวันนี้พ่อน ล้ำไปร้อนจาก3-4 งานเนี่ยนะครับไปน้องจากคิดตันน้ำเดียมนี่เป็นสีเหลืองไหมครับ เป็นสีเหลืองนะครับ
มันจะออกไปเหลืองๆมันก็ตามราคา
เอาเหลือง <laughs> ตามราคาตามยางนะครับตามคุณภาพยาง
ตามราคา
นะครับ วิวัฒนาการเพิ่นกันมาเรื่อยๆนะครับสูตรนี้ประมาณ2 ปีแล้วนะครับหรือฤดูกาลหน้านะครับผู้ใดอยากได้โค้ง ก็บอกได้นะครับผู้ใดอยากได้โค้งเดี๋ยวก็สิขายโค้งให้นะครับแต่ว่าคิดตันเดี๋ยวเก็บไว้เพราะว่ามันเป็นคิดตันแท้นะครับ
นะคะเก็บไว้กับใส่สุดไหม
บัดนี้พอหลังจากที่ใส่คิดตันเม็ดละบาทแล้วเขาขยับมาเท่าไหร่ก่อนเม็ดละ
ใส่เยอะมาเมละห้า
5 เป็นกระจก
แมนค่ะแต่ว่ากะสิแตกง่าย
นะครับ เม็ดละ5เป็นกระจกกระสิแตกไกล
แตกง่ายค่ะ
นะครับ บัดนี้หลายปีต่อมาครับเดี๋ยวก็เลยตัดสินใจซื้อแบบคิดตันแท้มาใส่เลยนะครับเนี่ย นะครับ
นี่เลย
ทั้งชุดนะครับชุดสีแดงตัวนี้ผ้ากำมะหยี่นะครับนะ ผู้ใดสนใจโค้งได้ครับเอาโค้งไปกับเม็ดนี้แต่ว่าคิดตันแท้เดี๋ยวก็ต้องเก็บไว้ถ้าใส่ชุดหนาของปีต่อๆไปนะฮะนี่คือชุดสีแดงนะครับ
อันนั้นชุดใหม่
นี่ชุดสีแดงนะครับ
เพิ่งตัดมา ออกงานจากงานพี่เดีย30
30 งานครับอันนี้คือปีล่าสุดนะครับอันนี้เป็นสีเหลืองเดี๋ยวมักสีเหลืองนะครับ
30 40 งานบ่ ยังใหม่ๆอยู่เลยนะคะ
ยังใหม่ๆนะครับมักสีเหลืองนะครับ
ผู้ใดเงียบค่ะผู้ใดเงียบ
นี่ไอคนนี้เป็นคนเย็บครับนี่ ทั้งหมดบ้านเป็นคนเย็บเปิดนะครับน้องบ้านเป็นคนเย็บบทนะครับเขาสั่งตัดมาจากขออนุญาตบอกไปเลย
ค่ะ
ร้านเจ๊เตียง
ร้านเตียง
ร้านเตียงกรุงเทพนะครับร้านที่
ใช่แล้วค่ะ
ลิเกเพิ่นตัดกันนะครับนี่นะ สุดที่นี่นะครับ เดี๋ยวไม่เบิ้งพี่น้องครับพี่น้องหลายคนถามว่าอยากเห็นสุดหมอลำเดียนะครับเดี๋ยวไม่เบิ้งคร่าวๆนะครับ
แต่ว่าหลายคนมันก็เห็นเคยเห็นของบ้านแล้วเนาะ
เบิ้งคร่าวๆหลายคนในของน้องบ้านแล้วนะครับเนี่ยตัวนี้ก็เป็นคีตันแท้ด้วยกันนะครับสีเหลืองนะครับ
นะคะ
คีตันแท้ด้วยกันนะครับ
คิดตันแท้ค่ะพี่น้องค่ะหนักอยู่เด้ค่ะพี่น้องจากโลบุนี่
หนักครับ หนักหลายเติบด้วย
3 โลบ่
นะครับ
3-4 โลบ่
โอ้ไก่บุละทั้งกางเกงทั้งเสียพร้อม
แม่นบ่ค่ะ สากเมเซ่แม่นบ่
นะครับ จากทั้งเสียครับ บัดนี้ ขึ้นทั้งห้านนี่พี่น้องครับขึ้นทั้งห้านนี่หนักหนักนะครับแต่กี้หัวมอนเพิ่นก็สิเป็นเอาลวดเฮ็ดเนาะ
งาน
เอาลวดเฮ็ดแล้วก็ซุมื้อนี้เพิ่นเฮ็ดง่ายแล้วนะครับวิวัฒนาการหมอลำเฮาก็หลายๆอย่างก็เริ่มเปลี่ยนแปลงมาหัวมอนแต่กี้เป็นเหล็กหนักๆเดี๋ยวนี้เพิ่นก็เฮ็ดเป็นกระปุกเป็น อิหยังก็พลาสติกแล้วก็มีเป็นอิหยัง
พลาสติก
ที่มา
ผ้าเพชรรีด
เพชรรีดมาติดเอานะครับซึ่งบ่คือสมัยตะกี้หัวมอนนี่หนักนะครับหัวมอนหนักแล้วก็ทอสิแล้วแต่ละฉากนะครับ
แต่ว่าผู้ชายนี่สิง่ายกว่าผู้หญิงอยู่ค่ะพี่น้องค่ะผู้หญิงนี่ส่วนสิมาเฮ็ดผมส่วนสิมาใส่มงกุฎ
อืม ครับ
นั่นนี่โน่นผู้หญิงนั่นหลายอย่างหลายแนวนะคะผู้ชายก็แค่
อืมอืม
มัดแตะหัวซื่อๆส่ำนั่น
ครับ
ผู้หญิงนี่สิยากจักหน่อยนะคะพี่น้องค่ะ
นะครับ นะครับบัดนี้ที่เดียทำให้เบิ่งนี่ ก็ยังว่าล่ะครับมีคนถามเนี่ยก็มาเป็นคลิปนี้ให้พี่น้องเบิ่งนะครับแล้วการซักนี่ก็ซักก็ยากยากเด้บ่กล้าถูแห้งนะครับ
แม่นค่ะถูแห้งผ้าก็สิขาด
ถูแห้งบ่ได้ ถูแห้งนึงผ้าสิขาดแล้วก็ขี้ตั้นก็หน้าก็จะลอกนะครับขี้ตั้นอันนี้ก็ขี้ตั้นแท้ให้กันนะครับ
แม่นค่ะ
ตรงนี้หน้ามันจะลอกนะครับหน้าจะลอก
ลอกแล้วก็สิฟุ้ยบัดนี้อันผ้ามื้อนี้ก็สิฟุ้ยเพราะมันเป็นผ้าไหมอิตาลีนะคะพี่น้องค่ะ
แม่นครับ ซักนี่เดียนับได้ครับปีนึงบ่เกิน3เทื่อคันดอกงานลำครับ
มันไม่มีเวลาเลยล่ะ
บ่มีเวลาครับปีนึงนะครับปีนึงบ่เกิน
สามเที่ยนี่ว่าหลายเอา
3 เทื่อแม่นครับ
จกเบิ่งดูก็จะมีเงินเหลือ
นะครับ <laughs> 3เทื่อนี่ถือว่าหลายสุดนะครับสำหรับอันนี้
จกเบิ่งจกเบิ่งก็จะมีเงินเหลือ
นะครับ
ก็สิมีได้ล่ะเนาะเออ
เนี่ ย อันนี้เป็นเคิร์นมาสีเขียว ข้อเป็ด
อืม
สีเขียวก็เดียกับมักสีนี่ครับเดียกับมักสีนี่นะครับเดียกับมักสีนี่
มันค่อยขึ้นไฟค่ะพี่น้องค่ะนะคะ
แล้วกี้เคยเห็นแต่ลิเกเพิ่นใส่สุดราคาแพงๆเนาะ
แมน
นะครับ
แต่ว่ามันก็คุ้มค่ะพี่น้องค่ะมันคุ้มผู้ใดก็อยากงามเนาะพี่น้องเนาะเขาก็ต้องลงทุนจักหน่อยแต่ว่าปีนี้ก็สิขาดทุนจักหน่อยค่ะ
นะครับ ครับเพราะว่าปีนี้ก็สิได้ใส่ชุดเก่าแหละเบิ่งทรงแล้วนะครับ
แมนค่ะน้องมาก็ใส่สุดก็สิตัดอยู่ดอกจักสุดเอา
ก็เบิ่งก่อนครับอยู่ดีมีแห้งนะครับ
แมนค่ะพี่น้องคะแต่ว่าพี่น้องก็เคยเห็นสุดน้องบ้านแล้วแหละแต่ว่าส่วนบางคนก็อยากเห็นสุดผู้ชายสุดพี่เดียว่าเป็นแบบใดแน่นะคะพี่น้องคะ
นะครับ เดี๋ยวก็มีอยู่ประมาณ 4-5 ชุดนะครับต่อปีหนึ่งปีหนึ่งมี
แต่ออกจากสากค่ะบัดนี้
4-5 ชุด ลำปีเมื่อกี้นี่ออกแค่2ฉากครับ
ออกสองสาก
ออก 2ฉากนะครับ
โอ้แต่เล็กโตนเนาะ
นะครับออก2ฉากนะครับ ลำมาแล้วก็เป็น
แต่ว่าน้องบาสนี่กับประหยัดอยู่ค่ะปีนี้ประหยัดชุดเพชรอยู่เพราะว่า
ครับ
ประหยัดชุดเพชรตัดมาแล้วหลายๆชุดบ่ได้ใส่แต่ว่า
อืม
มีชุดสีน้ำเงินแต่ว่ามันอยู่ทั้งรถหกล้อน้องบาสไปเอาลงมานำนะคะพี่น้องค่ะมีอีกชุดหนึ่งประหยัดอยู่ค่ะเพราะว่าน้องบาสก็ใส่ชุดผู้ไทยเนาะเกือบสอดแจ้งเลย
นะครับ อืมอืม อืม
สิได้ใส่ชุดเพชรแค่ฉากแรก
ครับ
กับเตยล่าค่ะพี่น้องคะนอกนั้นก็
โอ้โห
ชุดผู้ไทยเบิดคืนเพราะว่าน้องบาสออกฉากแต่ฉากแรก
เออ
โอ้ยยางเบิดคืนค่ะนี่สบายนี่พี่น้อง
ตะกี้มีคนถามเดี๋ยวว่าเดี๋ยวมาที่แรกปั๊บเนี่ย โอ้ยมันนี่ก็สามารถเปิดประวัติตัวนี้ไหม
เปิดประวัติหมอลำลูกเดียสลั่นเก่าเขามา
เปิดประวัติหมอลำเนาะ เอา ครับเปิดประวัติหมอลำ เดียก้าวเข้ามาอยู่คำผุนนี่
จักปีแล้วค่ะ
โอ้ว่ามันสิพอ10 ปีแล้วทีนะครับแต่ว่าเดี๋ยวว่าเปิดเผยเทีย
10 ปี
นะว่าเปิดเผยนะครับ
เราไม่เปิดเผย
ไม่เปิดเผย
แล้วบางคนก็ถามว่าเขาเป็นหยังกันเขาเป็นหยังกันคะ
ก็บ่บอก ไปเบิ้งเอาครับเดี๋ยวบ่บอกไปเบิ้งเอานะครับ
<laughs>
เดี๋ยวมาล่ำแรก
พี่กับน้อง
เดี๋ยวมาล่ำแรกเดี๋ยวล่ำเป็นอัน กุมารน้ำเพลินมายางน้ำก้นเพลิน
อำมาตย์อำมาตย์
อามาตย์มาเป็นอามาตย์นะครับ
ตัวเสิร์ฟตัวเสิร์ฟ
มาเป็นตัวเสือบนะครับ
ว่าง่ายๆว่าตัวเสิร์ฟได้ลองจากเพลงค่ะเพลงสองเพลงหนึ่งสอง
สองสามเพลงนี่ล่ะก็มาลองเพลงหน้าเวทีอยู่นะครับ พอได้จัก2-3 ปีเนาะ ห้วยมีปีนึงได้เป็นพระเอกอยู่ด้วยครับ
อ่า
ปีนึงได้เป็นพระเอกลำเลียงอันนี้ละอันน้องชายสุนทรนี่แหละ
อ่าฮะ
อันสองแก้วคำผ้า
สองแก้วคำผ่านนี่แหละค่ะ
นะครับสองแก้วคำผ้าหยาดน้ำตาลูกคนจน
ล่ำเทือแรกนี่ให้ป่ะค่ะ
เว้ยทั้งไห้จำกว่าลำบ่ได้
แล้วก็ล่ำบ่ได้แม่นบ่ล่ำยาก
ลำบ่ได้ไห้ทั้งวิธีก็ไห้มาแล้วนะครับ
แต่ว่าก็บ่เกินความสามารถของหนุ่มเดียสรันเฮาค่ะพี่น้องค่ะ
แมน บ่เกินครับ บัดนี้พอเดียรับเป็นพระเอกปีหนึ่งครับ บัดนี้พอดีตัวโกงเพิ่นออกปีต่อมาตัวโกงเพิ่นออกนะครับ
ก็เลยได้เป็น
บัดนี้มันต้องมีตัวโกงผู้ชายครับ
อ่าฮะ
เดียก็เลยจำเป็นต้องเล่นเป็นตัวโกงครับอันนี้
บ่
ไม่ธรรมดานะครับปักเกียมครับ
บ่ธรรมดาแต่ว่าอันน้องวัดก็อยากเล่นเป็นตัวโกงคือกันแต่ว่าหังบ่มีโอกาสบ่มีผู้ใดเป็นนางเอกแทนค่ะพี่น้องค่ะแต่ก็ เดี๋ยวนี้ก็ยังรับสมัครนะคะ ทั้งผู้หญิงผู้ชายเนาะผู้ใดอยากสิสืบสานวัฒนธรรมหมอลำเฮาขอพี่น้องค่ะ
ครับ หมอลำไว้นะครับถึงจะเป็นโควิดก็ช่าง
ผู้ใด แม่นซ้อมไว้แต่เดี๋ยวนี้ส่วนสิได้ออกก็สิเป็นพอดีพี่น้องค่ะ
นะครับ นะครับบัดนี้พ่อที่เอาเดียเอามาต่อหลังจากที่ตัวโกงคนออกปั๊บปีต่อมาเดียรับเป็นตัวโกงครับ รับเป็นนี่ยังก่อนอันบักนอนเห็นไหม
บักเกี้ยมบักเกี้ยม
บักเกียมนะครับเป็นรักแบนพระเอกนะครับ แล้วจากนั้นเดียก็ล่ำตัวโกงมาตลอดครับล่ำตัวโกงมาตลอดนะครับ บัดนี้พอมาปีนี้ตกมาเป็นพ่อพญาครับ
นี่
ล่ำปีนี้ตกมาเป็นพ่อพญาเดียนี่บ่มีเดียบ่จำเป็นว่าเดียต้องเป็นพระเอกครับ เดียต้องเป็นเมื่อทุกตัวสามารถเป็นเมื่อทุกตัวได้
แต่อันนี้ก็อยากสแปรอยากเป็นโตโกงแต่ก็อยากลองเล่นโตโกงเมืองแต่ถ้ามีนางเอกมาสมัคร
อืม อืม อืม
นะคะพี่น้องคะอยากได้อยู่แต่ก็อยากพลิกบทบาทบ่อยากอยู่
อ่า
หม่องเก่ามันแบบเบื่ออยากลองพลิกบทบาทเจ้าของเบิ่งว่าการเป็นตัวโกงมันเป็นจังไดแต่ว่าน้องบัดคิดว่าการเป็นตัวโกงนี่มันสิเล่นง่าย
เนาะ ครับ อืม
เล่นง่ายเพราะหยังว่าตีบ่แม่นว่าเป็นตัวของเจ้าของเด้พี่น้อง สิเฮ็ดไปจั่งใดก็ได้แหมพี่น้องสิเฮ็ดตลกสิเฮ็ดร้ายก็ได้
แมนครับแมน
บ่ต้องไปเคียมแต่ก็สมัยนี้ก็นางเอกก็บ่ต้องเคียมเพราะว่าน้องบัดก็เป็นคนบ่เคียมอยู่แล้ว
นะครับ อืม
เฮาก็เป
มันไปตาม็ยุคตามยุคตามสมัยนะครับ
นสไตล์เฮา แต่ว่าสมัยตะกี้นี่โอ้ยเพิ่นแบบเพิ่นว่าเนาะ
ตะกี้เฮาลำอยู่อันบอกพี่น้องฟังครับมีเขตหนึ่งลำอยู่ชัยภูมิ
เล่นคู่กัน
เล่นคู่กันเดียวกันพระเอกกับบ้านเป็นนางเอกครับ โอ้เพิ่นด่าแต่ไหนอยู่หน้าเวทีเนาะ
แม่นค่ะ
สิลำหยังก็ดอกกระเดียแท้สิมาลำไม่หยังเต้ยจังซี่ห่วยทางนี้ก็นำขึ้นนะโลยเนาะ
นำแล้วเนาะแต่ลองเบิ่งติละเนาะผู้หนึงเว้าบ่ใส่ไมค์กับผู้หนึงใส่ไมค์ออกลำโพงเนาะ
นะครับ นะฮะ นะครับ
นะคะพี่น้องคะแต่หมู่นี้ก็
นะ
เอาใจเพิ่นมาใส่ใจเฮาเนาะพี่น้องเนาะ
ถูกต้องนะครับตามกาลเวลาครับตามยุคตามสมัย
นะคะ แม่นค่ะพี่น้องคะก็ผ่านไปแล้วมันก็ผ่านไปแล้วแต่ว่าก็
นะครับ ผ่านไปนะครับ
บ่ยอมคือกันเลยเว้ยทางนี้ก็ได้เนาะ
นะครับ ถือว่าเป็นประสบการณ์ชีวิตครั้งหนึ่งครับพี่น้องครับ ประสบการณ์ชีวิตครั้งหนึ่งที่คนที่บ่เป็นหมอลำนี่เพิ่นบ่ฮู้ดอกว่าอาชีพหมอลำเฮานี่ มันมีความสำคัญหนึ่ง เฮาสองคนนี่หรือว่าบุคลากรหมอลำทั่วประเทศนี่ถือว่าเป็นผู้สืบสานวัฒนธรรมประเพณีอีสานไว้
ใช่แล้ว
ศาสตร์หนึ่งก็คือศาสตร์ของหมอลำครับพี่น้องครับ
แต่ว่าอย่างหนึ่งที่จะเป็นหมอลำได้ก็คือความอดทน แล้วก็ที่สำคัญที่สุดก็คือต้องใจรักอีหลี
แม่น โอ้ย เดี๋ยวมาลำใหม่ๆครับ เดี๋ยวก็คนลำมาเป็นเสียงก็บ่ดีครับเพราะปานนี้แหละครับแฮงใส่อาศัยความหนาด้านเอานะครับ
ความกล้าค่ะพี่น้อง
ความกล้าเอานะครับ
ความกล้าแล้วก็มั่นใจในตัวเจ้าของว่าเจ้าของต้องเฮ็ดได้ก็คือว่าผู้อื่นลำได้เป็นหยังเจ้าของคือสิลำบ่ได้
เออ นะครับ
และที่สำคัญก็คือต้องใจเอาค่ะพี่น้องค่ะคันใจบ่เอาเฮ็ดจั่งใดก็บ่ได้
แม่นครับ
เพราะว่าหนึ่งหมอลำนี่มันต้องใส่ความอดทนน่ะ อดทนสูง
แม่นแม่นครับแม่นครับ
อดทนอีหลีค่ะพี่น้องค่ะ อดทนอีหลี
เพราะฉะนั้นเดียก็เลยบอกว่าการมาเป็นหมอลำนี่ มันบ่แม่นเรื่องง่าย
ค่ะ
มันบ่แม่นเรื่องยากนะครับ มันขึ้นอยู่กับหนึ่งเฮาตั้งใจ นะครับสองเฮามักในอาชีพหมอลำบ่นะครับ มีแค่นี้นะครับ มีแค่นี้ เดียบ่มีพื้นฐานเป็นหมอลำเดียก็มาเป็นหมอลำได้นะครับ เพราะฉะนั้นเดียก็จะฝากให้น้องๆสำหรับผู้อยากมาเป็นหมอลำนี่ต้องใจรักซะก่อนครับลำบากก็อยู่นี่ม่วนก็อยู่นี่หาเงินก็อยู่นี่สังคมก็อยู่นี่อยู่นี่มันคือวงการหมอลำครับ
แม่นค่ะ แม่นค่ะพี่น้องค่ะ
นะ
มันอยู่นี่เบิด และที่สำคัญก็คือว่ามันลำบากนี่แหละพี่น้องค่ะลำบากอีหลี
แม่น
ฝนก็ได้ตาก
ครับ
แดดก็ได้นอนตากแดด
นอนก็บ่เต็มอิ่มนะครับอยู่นี่หมด
นอนกลางดินกินกลางทรายค่ะพี่น้องค่ะ
แม่นครับแม่นครับ
โอ้หลายอย่างหลายแนวแต่มันก็ม่วน
หลายอย่างหลายอย่าง
มันม่วน
ขั้น ไม่เขียนเป็นหนังสือนี่หาเล่มก็บ่จบ
บ่จบบ่จบ
นะครับหาเล่มก็บ่จบสำหรับหนังสือ
แล้วมันก็ม่วนอย่างหนึ่งก็คือว่ามันได้ไปพ้อสู่หม่องสู่บ่อนค่ะพี่น้องค่ะ
แม่นโอ้ไปพ่อก็สร้างถอพอแต่วัดกับโรงเรียนซื่อดอก
<laughs> อ้าวแต่ก็ยังดี แต่ก็ยังดีพอตกยามมื้อคืนมามีพี่น้องหลายๆคนมามันก็ม่วนค่ะพี่น้องค่ะ
แม่น
พี่น้องมาให้กำลังแรงใจโอ้ยเว้ามาแล้วก็คิดฮอดบรรยากาศ
นะครับ คิดฮอดบรรยากาศนี่ล่ะ
จะแม่นนั่น
คลิปนี้ก็ย้อนมาเดียคิดฮอดบรรยากาศหน้าเวทีนี่ล่ะเดียก็เลยเอาชุดหมอลำออกมาใหญ่ นะครับ
ใครต้องเพิ่นบ่ใส่ออกไปซื้อแล้วอยู่น่ากิน
เว้ยกำลังมาได้ใส่หนังเลยมาหนังที่โยงยากอย่างน้อยก็ได้ใส่แต่หัว นะครับว่าได้ใส่สูทมาหนังหลายสูทเลยบางหัน
<laughs> เว้ามาแล้วก็คิดฮอดบรรยากาศกับพี่น้องค่ะ
นะครับ
อีกบ่โดนดอกพี่น้องเนาะพี่น้องเนาะเฮาก็สิได้พ้อกันนะคะ
คิดฮอดบรรยากาศ
พี่น้อง เสียงลำเสียงแคนนะคะ
นะครับ
พี่น้องค่ะ เสียงลำเสียงพิณเนาะ
นะครับ นะครับ
คิดฮอดสุผู้สุคนนะคะ
นี่ล่ะ คือโดยรวมครับที่เดี๋ยวไม่เบิ่งว่า นี่คือสูทที่เฮานี่ต้องทำมาหากินนะครับ ก็คันแม่นคู่ก็ต้องเป็นสูทสีกากีเป็นสูทคู่เนาะนะครับ
แม่นค่ะสุดอ่ะอิหยังก็เพิ่น
สูทอัน
สุดข้าราชการสุดหยังก็เพิ่นก็
ข้าราชการ แต่ถ้าเป็นเดียหรือว่าศิลปินหมอลำหลายๆคน อันนี้คือชุดทำงานครับ
แมนค่ะสุดทำงาน
ชุดทำงานครับ
ใส่ทุกวัน
นะครับ นี่คือชุดทำงาน
ใส่ทุกวันแล้วก็ใส่ทุกคืน
นะครับ นี่คือชุดทำงานครับนี่เพราะฉะนั้น
ยูนิฟอร์มเขาได้ยูนิฟอร์มเขา
<laughs> ยูนิฟอร์มของหมอลำนะครับ
แมนตำรวจมันก็มีสุดตำรวจครูมันก็มีสุดครูเนาะ
ลงทุนกับไร
แมนค่ะพี่น้องค่ะ
กับยุ่งกับหมอลำนี่แหละนะครับ
ความเสี่ยงกับหลายคือกันค่ะพี่น้องค่ะ
นะฮะ
เสี่ยงหยังว่าตีกันนี่แหละค่ะพี่น้องโควิดนี่แหละ2 ปีเต็มๆค่ะพี่น้องค่ะ
ก็สร้างมันเถาะนะครับมันต้องเขาต้องสู่นะครับบัดนี้ก่อนสิไปจากกันฝากผลิตภัณฑ์เฮาจากหน่อย
แมนค่ะสู้ นะคะ
นะครับก่อนสิไปจากพี่น้องนะครับนะฮะเดี๋ยวขอฝากผลิตภัณฑ์นะครับเดียกับบาทมีความตั้งใจจริงๆนะครับอยากเอาผลิตภัณฑ์ตรงนี้มานำเสนอให้พี่น้องนะครับมานำเสนอให้พี่น้องที่บ่ท่านได้
ฮู้จัก
ฮู้จักนะครับนั่นก็คือ
นี่เลยค่ะพี่น้องค่ะ
น
กันแดด
ี่
My Dear Sunscreen SPF 50 PA บวกบวกบวกค่ะพี่น้องค่ะ
เดี๋ยวเบิ่งไกลๆครับ
ให้พี่น้องเบิ่งไกลๆก่อน
นี่ นะครับ
นี่นะคะพี่น้องคะมันบ่แม่นหลอดหน่อยเด้ค่ะพี่น้องคะขนาด12กรัมผุนเด้พี่น้อง
ครับ
ขนาด12กรัมพี่น้องสามารถใส่ได้ถึง1-2 เดือนผุนเด้ นะคะพี่น้องคะบ่ธรรมดาเป็นหยังคือบอกกระปุกว่าตีผู้ลางคนก็สิถาม
นะครับ คือบอกว่าปุ๊บ
นี่เลยค่ะหลอดพกพาง่าย ใช้สะดวกนะคะพี่น้องคะผู้หญิงมักสวยมักงามหรือว่าผู้ชายก็ได้
ครับได้
มือเฮามันก็สิสกปรกอยู่เด้เนาะ
เนาะนะครับ
อยู่ในเล็บนี่คือจังน้องบาทเฮ็ดเล็บเฮาก็สิไปจกก็สิคาอยู่เล็บพี่น้องเฮาใส่อันนี้ มาแต้มแตะใส่หลังมือ นี่เลยค่ะพี่น้องคะ
นะครับ
บีบนะคะพี่น้องแล้วก็ไม่เลอะนะคะพี่น้องคะพกพาง่าย พี่น้องสามารถทาได้ตลอดวันเลยนะคะพี่น้องคะ
โอเค
เพิ่มเติมเติมได้
นะครับ หรือว่าพี่น้องไปเบิ้งเฮาได้อยู่ที่เพจของ
My Dear
My Dear Sunscreen นะครับครีมกันแดดครีมกันแดด
Sunscreen นะคะพี่น้องคะ
My Dear Sunscreen
ครีมกันแดด My Dear ได้เลยค่ะหรือว่าสิพี่น้องสิเม่นมาทางYouTube ก็ได้
YouTube ก็ได้เดี๋ยวเดียจะไปไล่อ่านเบิ้งนะครับนะ
นะคะ แมนค่ะพี่น้องคะถ้าสนใจนะคะ บ่แพงค่ะพี่น้องคะรา
ทักแชทได้นะครับทักแชทมาได้
คามิตรภาพค่ะ
มิตรภาพแน่นอนนะครับ
สมราคานะคะพี่น้องคะรับรองได้เลยค่ะพี่น้องการันตี บางเบาแต่เอาอยู่นะจ๊ะ
นี่โอเคครับเอาจะได้เดี๋ยวขอฝากช่อง
นี่
YouTube บาส ปัทมนันท์ Channel นะครับ คือเดี๋ยวสิพยายามหาคลิปให้พี่น้องเบิ้ง
แม่นค่ะ
เรื่อยๆนะครับมันอาจจะว่าเป็นทางการมันอาจจะดูเป็นไร้สาระมันอาจจะดูไปบ้านๆเขาบ่มีหยังนะครับพี่น้องครับบ่มีหยังมีความบ้านๆนะครับเอามาให้พี่น้องเบิ้งเพราะฉะนั้นพี่น้องอย่าด่ามา
แม่นค่ะพี่น้องคะบ่มีหยัง
พี่น้องอย่าตีอย่าว่าเดียกับบาสสองคนเด้อนะครับ
ที่สำคัญค่ะพี่น้องคะพี่น้องอย่าเอาพวกเฮาสองคนไปเปรียบเทียบกับ
อย่าไปเปรียบเทียบ
คือบ่เฮ็ดคือผู้นั้น
นะครับ
คือบ่เฮ็ดคือผู้นี้คลิปคือเป็นจังซั่นคือเป็นจังซี่
นะครับ
อย่าเอาไปเปรียบเทียบด้วยพี่น้องเด้ออันนั้นมันก็เป็นสไตล์ของเพิ่นอันนี้มันก็เป็นสไตล์ของน้องบาสแล้วก็พี่เดีย
นะครับเนาะ ครับ เดียกับบาสนะครับ
นะคะพี่น้องคะขอแค่พี่น้องเป็นกำลังแรงใจให้ก็พอแล้วนะคะพี่น้องคะ
นะครับ อย่าลืมกดติดตามกด Subscribe นะครับของ
ค่ะ นี่สำคัญเลยกดติดตาม
ช่องแมนครับช่องบาส
นะคะ
ปัทมนันท์ Channel นะครับถ้าเกิดพี่น้องบ่กดติดตามปุ๊บพี่น้องจะบ่เห็นการเตือนคลิปใหม่ๆ
แมนค่ะ
นะครับ
กดกระดิ่งนะพี่น้องเด้อดิ้ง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 นะคะพี่น้องคะ
นะจ๊ะนะจ๊ะ เอาละขอบคุณครับขอบคุณทุกการติดตามพี่น้องสุขุสุขคนครับให้ร่ำรวยเงินทองรักษาสุขภาพคลิปหน้าพ้อกันใหม่สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะอย่าลืมทักมานะคะอย่าลืมทักมาเด้อพี่น้องเด้อกันแดดไม้ดี